อาวุธปล่อยนำวิถี ASF-2 เป็นขีปนาวุธที่พัฒนาเพื่อเสริมศักยภาพด้านยุทธศาสตร์ของกองทัพในยุคใหม่ โดย ASF-2 ได้รับการออกแบบให้มีความสามารถในการโจมตีเป้าหมายระยะไกลด้วยความแม่นยำสูงสามารถติดตั้งได้กับหลากหลายแพลตฟอร์ม เช่นเครื่องบินรบเรือรบ หรือฐานยิงภาคพื้นดินตัวขีปนาวุธ ASF-2 ใช้ระบบนำวิถีแบบผสมผสานระหว่างระบบนำวิถีด้วย GPS อินฟราเรดและเรดาร์เพื่อลดโอกาสในการถูกรบกวนจากสัญญาณรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์และสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนหัวรบของ ASF-2 มีอานุภาพทำลายล้างสูงสามารถทะลุเกราะหรือสิ่งก่อสร้างที่มีความแข็งแรงได้อย่างง่ายดายด้วยเทคโนโลยีหัวรบเจาะเกราะรุ่นใหม่ที่ติดตั้งไว้การพัฒนา ASF-2 มีเป้าหมายเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามทางทหารสมัยใหม่ที่มีการเคลื่อนไหวและตอบโต้ได้รวดเร็ว ASF-2 ยังถูกออกแบบมาให้สามารถยิงจากระยะไกลนอกระยะที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึกสามารถตรวจจับได้ทำให้เพิ่มโอกาสในการโจมตีเป้าหมายได้โดยไม่ถูกสกัดกั้น ASF-2 ยังมีระบบอัตโนมัติในการวางแผนเส้นทางบินแบบเรียลไทม์สามารถหลีกเลี่ยงอุปสรรคทางภูมิประเทศหรือระบบป้องกันภัยทางอากาศโดยอัตโนมัติทำให้ขีปนาวุธนี้มีความสามารถในการรอดสูงในภารกิจจริง ASF-2 ถูกนำไปใช้งานจริงในการซ้อมรบหลายครั้งและได้รับผลลัพธ์ที่ดีทั้งด้านความแม่นยำและความสามารถในการทำลายเป้าหมาย ASF-2 ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบเซ็นเซอร์ของกองทัพเพื่อระบุเป้าหมายและล็อกเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ทำให้เกิดการตอบสนองที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ตัวขีปนาวุธยังสามารถบรรทุกหัวรบได้หลายประเภททั้งแบบเจาะเกราะแรงระเบิดสูงหรือหัวรบที่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสำหรับทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของศัตรู ASF-2 ยังสามารถนำไปติดตั้งบนยานพาหนะลำเลียงเคลื่อนที่ได้เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานในสนามรบระบบควบคุมของ ASF-2 ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายสามารถควบคุมผ่านศูนย์บัญชาการหรือระบบอัตโนมัติจากระยะไกล ASF-2 ยังสามารถใช้ในภารกิจที่หลากหลายเช่นการโจมตีฐานที่มั่นศัตรูการทำลายล้างโครงสร้างพื้นฐานหรือการตอบโต้ภัยคุกคามทางอากาศ ASF-2 ยังมีระบบตรวจจับเป้าหมายที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการวิเคราะห์ภาพและข้อมูลจากเซ็นเซอร์เพื่อระบุเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ASF-2 มีระยะยิงที่ครอบคลุมหลายร้อยกิโลเมตรสามารถเจาะทะลุระบบป้องกันของข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้เป็นหนึ่งในอาวุธที่กองทัพเลือกใช้ในยุทธศาสตร์สมัยใหม่ ASF-2 ยังได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องโดยทีมวิศวกรทหารเพื่อให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ASF-2 ยังถูกออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาทำให้สามารถติดตั้งได้กับหลายแพลตฟอร์มโดยไม่ต้องดัดแปลงโครงสร้างมากนัก ASF-2 จึงเป็นอาวุธที่มีความยืดหยุ่นและเหมาะสำหรับการใช้งานในสถานการณ์ที่หลากหลาย ASF-2 ยังถูกทดสอบในสภาวะอากาศต่างๆเพื่อให้มั่นใจได้ว่าสามารถทำงานได้แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายหรือในพื้นที่ที่มีสนามแม่เหล็กผิดปกติ ASF-2 ยังมีการเชื่อมต่อกับระบบดาวเทียมเพื่อรับข้อมูลตำแหน่งและอัปเดตเป้าหมายแบบเรียลไทม์ ASF-2 2 จึงเป็นขีปนาวุธอัจฉริยะที่ตอบสนองต่อสถานการณ์สมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ถูกจับตามองในวงการอาวุธของโลกในปัจจุบันขีปนาวุธ ASF-2 ถือเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีการทหารและความสามารถในการป้องกันประเทศที่ทันสมัย ซึ่งมีผลต่อสมดุลทางยุทธศาสตร์ในระดับภูมิภาคและระดับโลกอย่างมากในยุคที่การพัฒนาอาวุธมีการแข่งขันสูง ASF-2 เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของกองทัพที่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความสามารถในการเผชิญกับภัยคุกคามทุกรูปแบบอย่างมั่นใจและแม่นยำที่สุดในยุคนี้